สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนวันนี้นะคะครูเฟิร์นกับครูไพก็จะมาพูดถึงเรื่องที่เรากำลังจะเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องอะไรคะ
อาชีพในฝันค่ะ
อาชีพในฝันค่ะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักอาชีพต่างๆ แล้วก็หน้าที่แล้วก็สถานที่การทำงานของพวกเขากันนะคะ
เดี๋ยวเรา
พร้อมหรือยังเอ่ย
มาดูอาชีพที่หนึ่งแล้วกันนะคะ
สำหรับอาชีพที่หนึ่งนะคะ ชุดแบบนี้หน้าตาสวยๆแบบนี้ใครเอ่ย
ค่ะ
คุณครูนั่นเองค่ะ คุณครูภาษาอังกฤษเราเรียกว่า teacher เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ teacher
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 teacher แปลว่าคุณครูนะคะครูไพคะคุณครูมีหน้าที่ทำอะไรคะ
ครู คุณครูมีหน้าที่สอนและสอนให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ
ส่วนสถานที่ทำงานของคุณครูนั่นก็คือที่โรงเรียนนั่นเองนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาดูอาชีพต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับอาชีพต่อไปนะคะ ชุดสีขาวแบบนี้นะคะ คืออาชีพอะไรเอ่ย คุณหมอนั่นเองนะคะ ซึ่งหมอหรือแพทย์ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า doctor เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ doctor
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 doctor แปลว่าหมอ คุณหมอมีหน้าที่อะไรคะครูไพ
มีหน้าที่ตรวจรักษาคนไข้นะคะ แล้วก็สถานที่คุณหมอที่ทำงานอยู่ที่ทำงานของคุณหมอนะคะก็คือที่โรงพยาบาลค่ะ
หรือคลินิกใกล้บ้านของเรานั่นเองนะคะ
ใช่นะคะ
ถ้าเราไม่สบายเราก็ไม่สะดวกไปโรงพยาบาลก็ไปคลินิกใกล้ใกล้บ้านก็ได้นะคะ ส่วนอาชีพต่อไปเลยค่ะ อาชีพต่อไปนะคะก็คือ โอ้ชุดหล่อๆแบบนี้คือใครคะ ตำรวจนั่นเองค่ะ ตำรวจนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า police เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ police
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 police แปลว่าตำรวจนะคะ
ตำรวจ
ตำรวจมีหน้าที่อะไรคะครูไพ
มีหน้าที่ปราบโจรผู้ร้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะหรือว่าการลักทรัพย์ต่างๆนะคะตำรวจก็บริการประชาชนค่ะ
ค่ะ ส่วนสถานที่ทำงานของตำรวจนั่นก็คือสถานีตำรวจนั่นเองนะคะ ใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็สามารถไปหาคุณตำรวจที่สถานีตำรวจได้นะคะ หรือโทรสายด่วนได้นะคะ เพื่อติดต่อคุณตำรวจค่ะ อาชีพต่อไปนะคะเป็นชุดสีเขียวๆนี่คือคุณทหารนั่นเองนะคะ ทหารภาษาอังกฤษเราเรียกว่า soldier เด็กๆออกเสียงตามครูเฟิร์นนะคะ
Soldier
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 soldier แปลว่าทหารนะคะ ทหารมีหน้าที่อะไรคะครูไพ
ทหารป้องกันรั้วของชาตินะคะทหารก็จะมีทั้งทหารบกอันนี้คือทหารบกนะคะชุดเขียวนี้นะคะ
ส่วนสถานที่ทำงานก็คือที่ไหนคะครูภัย
ของทหารก็จะมีกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมทหารต่างๆ เขาก็จะมีตามพื้นที่ใช่ไหมคะแล้วก็ตามจังหวัดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายไทยนะคะ ก็จะมีการคัดเลือกทหารนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนอาชีพสุดท้ายที่เราเอามาให้ทำความรู้จักกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คืออาชีพชาวนานั่นเองค่ะ ชาวนาภาษาอังกฤษเราเรียกว่า farmer เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ farmer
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 farmer แปลว่า
ชาวนา
ชาวนาค่ะ ชาวนาทำหน้าที่อะไรคะครูภัย
อ่า ชาวนานะคะคือเกษตรกรรมหรือว่าเกษตรกรนะคะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินชาวนาทำไม่ว่าจะเป็นการทำนา
ปลู
ชาวนาก็จะปลูกข้าวให้เราได้ทานกันนะคะ
กข้าว
ถ้าไม่มีชาวนาเราก็จะไม่มี
ข้าวกินนะคะ
ข้าวนะคะ
นี่ก็คืออาชีพที่เด็กๆควรรู้จักนะคะ และยังมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายที่ครูเฟิร์นกับครูภัยไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะคะ บางคนอาจจะอยากเป็นนักบินนะคะครูภัยบางคนอาจจะเป็นแอร์โฮสเตสหรืออาชีพอื่นๆมากมายนักร้องนักแสดงนะคะ
ใช่ นักกีฬา นักกีฬาด้วยนะคะ
ซึ่ง คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ส่วนคำศัพท์ที่คุณครูได้นำมาให้เรียนรู้ในวันนี้ก็ขอให้เด็กๆได้ฝึกทบทวนอยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีความรู้มากขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะคะสำหรับหน่วยอาชีพวันนี้ครูเฟิร์นกับครูภัยก็
ที่ทำงานด้วย
ฝากเรื่องใบงานนะคะที่เราได้ให้เด็กๆทำนะคะ
ฝากเรื่องไปงาน
ก็ถ้าเสร็จแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้นะคะ โดยอาจจะถือใบงาน เป็นรูปหน้าตรงแล้วก็ถ่ายรูปเข้ามานะคะ เพื่อคุณครูจะได้ตรวจให้แล้วก็ลง คะแนนเป็นรายบุคคลให้เลยนะคะ ก่อนที่จะจากกันนะคะ คุณครูขอฝากนิดนึง ขณะนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่มีโรคระบาดโควิด -19 นะคะกำลังแพร่ระบาดเลย ยังไงซะก็ฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง รักษาความสะอาดล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ
นะ ด้วยรักและห่วงใยนะคะจากครูภัยครูเฟิร์นค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย